สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์วันนี้ การปลูกพืชในโรงเรือนของเราเดินทางมา ครึ่งทางผมใช้คำว่าครึ่งทางเพราะว่า ตัวกะหล่ำปลีเองตอนนี้ปลูกได้ประมาณสัก10กว่าวัน แต่ว่าที่ครึ่งทางก็จะเป็นแตงโมด้านหลังนะครับคุณผู้ชม แตงโมด้านหลังเนี่ยเริ่มจะได้ผสมเกสรแล้ว แล้วหลังจากผสมเกสรก็นับไปอีกไม่เกิน1เดือนจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิต เพราะว่าเราปลูกมาก็1เดือนเต็มนะครับก็ ถือว่าครึ่งทาง แต่ว่าแปลงผักที่คุณผู้ชมเห็นด้านหน้าตรงนี้นะครับ แปลงผักเพิ่งจะปลูกได้ยังไม่ถึง2สัปดาห์ดีนะครับ ยังไม่ถึง2สัปดาห์ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นกะหล่ำปลีคะน้าผักสลัด นะครับแต่ว่าโตดีมาก เหตุผลที่โตดีก็คือเรื่องของธาตุอาหารที่เราให้อยู่นะครับด้านโน้นเห็นสี <coughs> เสื้อสีแดงเลือดหมูคุณลินอินทรีย์สายถอนเขากำลังให้น้ำหมักปลานะครับ ใช้ฉีดอย่างนี้เลย <coughs> อัดลงไปเลยนะครับ ก็ได้ธาตุอาหารค่อนข้างจะสมบูรณ์ดีทุกๆวันนะครับเพราะว่าใช้ฉีดน้ำหมักทุกๆวัน <coughs> อีกหนึ่งองค์ประกอบก็คือ เรื่องของสภาพอากาศเพราะว่าตอนนี้กลางคืนก็ประมาณสัก20องศาได้นะครับ 20-21 องศาก็เย็นๆหน่อย ไม่ร้อนนะครับกลางวันก็ไม่ได้ร้อนมากทำให้ผักโตค่อนข้างดีนะครับแต่ถ้าเป็นหน้าร้อนจริงๆก็จะไม่ได้โตเร็วขนาดนี้ผักจะชอบ อากาศเย็นสบายนะครับ แล้วก็อยู่ในโรงเรือนนะครับอีกปัจจัยหนึ่งก็คืออยู่ในโรงเรือนไม่มีโรคแมลงมารบกวนนะครับไม่มีแทบไม่มีให้กินก็มีอยู่เล็กน้อยนะครับเล็กน้อยก็คือพวกตั๊กแตนที่เล็ดลอดเข้ามาส่วน หนอนต่างๆยังไม่มีนะครับตอนนี้ยังไม่เห็นเพราะว่ายังไม่มีผีเสื้อเล็ดลอดเข้ามานั่นเองคุณผู้ชม นี่คือองค์ประกอบหลักที่จะทำให้พืชงามก็คือ1ธาตุอาหารนะครับ2สภาพอากาศที่เหมาะสมสำหรับพืช3นะครับ <coughs> โรคแมลงนะครับโรคแมลงก็คือการไม่รบกวนของโรคและแมลงทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดี อีกปัจจัยหนึ่งก็คือการดูแลรักษา การดูแลรักษาก็คือเนี่ย มีการถอนหญ้านะครับมีการให้น้ำต่างๆนะครับ มีอยู่4องค์ประกอบหลักๆที่จะทำให้พืช ได้ผลที่ดีนะครับได้ผลผลิตออกมาที่ดีไม่ว่าจะเป็นผักใบผลไม้ต่างๆนะครับคุณผู้ชมต้องแยกให้ออกนะครับ ถ้าจะประสบความสำเร็จในการปลูกพืชมีองค์ประกอบ4อย่าง ที่เป็นหลักเลยนะครับอย่าเหมารวมนะครับว่า มีแค่ธาตุอาหารอย่างเดียวจะทำให้พืชโตเจริญเติบโตได้ผลผลิตที่ดีไม่ใช่นะครับมีองค์ประกอบอีก หลายอย่าง ที่ผมกล่าวมาเบื้องต้นก็คือสำคัญมากนะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะปลูกผักให้งามแต่ว่าในโรงเรือนนี่ร้อนมากอุณหภูมิ40กว่าองศาก็ยากที่พืชจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับตรงนั้นก็ต้องไปหาปัจจัยบวกก็คืออาจจะมีการโชยน้ำมีการดูดอากาศดูดความร้อนออกในโรงเรือนนะครับ ต้องไปดูบางทีอัดปุ๋ยหมักอย่างเดียวอัดน้ำหมักอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้ดูว่าโรคพืชตอนนี้กำลังลุกลามไปไม่ว่าจะเป็นราน้ำค้างเอยโรครากเน่าโคนเน่าต่างๆนะครับก็ ต้องไปจัดการตรงนั้นด้วยถึงจะได้ผลผลิตดีอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอย่างที่ผมปลูกนะครับ โอเคพามาอัปเดตแล้วก็มา แนะนำ เกษตรกรมือใหม่ในการปลูกพืชให้ได้ผลผลิตที่ดีให้ผักงามนะครับ ส่วนท่านใดที่อยากจะศึกษาเรื่องของการเจาะลึกเบื้องลึกเบื้องหลังว่าจะทำยังไงอยากเจอหน้าผมเป็นๆอยากได้ลงมือจริงๆนะครับช่วงกลางเดือนมกราคมผมจะมีการเปิดอบรมที่กรุงเทพณโรงแรม Summer Tree Hotel นะครับตอนนี้กำลังเซตระบบการปลูกอยู่ก็เป็นอีกประมาณสักเดือนเศษๆจะได้เจอกันนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะอบรมร่วมกับทีมงานฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์ ทั้งสตาฟด้วยนะครับจะได้เจอหมดเลยคนที่อยู่ในฟาร์มเรานะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับทุกท่านครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ผัก 12-13 วันนะครับ อันนี้ ห้ามอะไร